ได้มะพร้าวน้ำหอมมา2ลูกนะคะ เดี๋ยวจะทำวุ้นมะพร้าวนะคะ จะบอกเลยว่า2ลูกนี้แพงมากนะ ลูกละ35บาทนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าแล้งมะพร้าวน้ำหอมแพงนิดนึงนะคะ ได้น้ำมาแล้วนะคะ นี่ เนื้อกำลังดี เดี๋ยวจะขูดเนื้อออกนะคะ นี่ค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ เป้ก็ใช้หั่นเอานะคะ เพราะว่าไม่มีที่ขูดเป็นเส้นนะคะ ก็เลยเอาหั่นเอานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ น้ำมะพร้าวก็ใส่ผงวุ้นไปแล้วนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ไม่ได้ตวงนะคะว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเป้ก็กะปริมาณเอานะคะ น้ำมะพร้าวน้ำหอม2ลูกนะคะ ก็คนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปตั้งไฟแล้วนะคะ ก็เริ่มละลายแล้ว โอเค เดี๋ยวพาไปตั้งไฟ
เป้ก็มาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ คนคนคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเป้ก็จะใส่น้ำตาล เป้จะใส่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เป้ก็ไม่ได้กะปริมาณว่าจะใส่น้ำตาลทรายเท่าไหร่ แต่ว่าเป้ไม่ได้ตวงนะคะ แต่เป้ก็จะใส่ลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเป้ก็จะชิมนะคะ ว่าความหวานเอาที่เราแบบว่าชอบได้เลยนะคะ ความหวานเอาที่เราชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อย เป้ก็ค่อยใส่แล้วค่อยชิมไป เพราะว่าจะได้รสชาติที่เราชอบไม่อยากตวงทีเดียว ก็คนๆให้น้ำตาลละลายนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึง จะได้หวานกำลังดีไม่หวานเยอะ ก็คนต่อไป คนจนน้ำตาลละลายเลย จนผงวุ้นเราละลายดีนะคะ
อันนี้ก็ยกลงแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวตั้งไว้ให้คลายความร้อนก่อนนะคะ ให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เอาไปแช่เย็นนะคะ ทานให้ชื่นใจ รอให้ คลาย นี่ค่ะ คลายความเย็นแล้วเป้ก็เอามาใส่ นี้นะคะ ได้ สองถาดนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นกันให้วุ้นเซ็ตตัว